สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อกินแกงเห็ด เผาะ ป้าแกงเห็ดเผาะพี่น้อง นิลุยชาแนลกับผัวไปหาแกงเห็ดไม่คอยพี่น้อง นางเอามาฝากแม่ปุ่งว่าสั่น ได้ยินแต่เสียงอีปุ่งปุ่งปุ่งว่าสั่นแม่นอย่างน้อว่าสั่นถือถ้วยเพราะว่ามาแกงเห็ดเผาะเอายั่วๆอีกยั่วๆอีก
สาวอยู่ๆอ่ะ
ตอนนี้นางกำลังไปหาเห็ดปวกอยู่พี่น้อง
ฉันจะไปนั่งอยู่ดูแลคลิปมั้ง
เสียบ่บอส
เลิศ อันนี้เป็นหยังเนี่ย
เตะตะกูลต่อ
เต้ตระกูลต่อกระลำเพิ่น ห้องมกหวก แซ่บ ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ แล้วมากินข้าว มานั่งนี่ซุปหน่อไม้แซ่บแห้ง อีหลี นุชสี่มานั่งนี่เร็ว นี่อย่างนี่ ประกอบน้ำ แม่ประกอบ นี่อย่างจ้ะ
คันดัง
ซุปหน่อไม้กับแซ่บพี่น้อง
บ่ได้หิวบ่นี่บอส
บ่หือ ผู้ใดเบิ่งกินนี่หรอบ่หิวน้ำข่อยดอก
อิ่มเวอร์อิ่มอิ่มไปเซเว่นอยู่
พี่รักมานี่หน่อยเออ
ไปเซเว่นก่อน
กินไหม
จะไปเซเว่น
พูนมาข้างอยู่พยาบาล
สาวเซเว่น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ฉันมีงานสำคัญละหมู่บ้านฉันแลนดูคลิปยังพี่น้อง ลง YouTube ก่อนเอาลงเพจ
เอาลองเผ็ด เอาคือกินแบบปลาทูป่ะนี่ถ้ากินซูน่อยเป็นบ่แซ่บ
กินไปเวลา
แซ่บให้ซิมเบิ่งก่อนอร่อยมาก
ไปซื้อมา
ซื้อ
จะไปแดกบ่เนี่ย
ซิมเบิ่งโลดฉันบ่รู้จักดอกใส่บ่ใส่น่ะ แต่ว่าแซ่บอีหลี
อันเซ่จะมากินให้ แพ้
ได้บ่ แซ่บ
แบบสูอร่อยเลยสูรีดู
แซ่บ
แรงกุ้งเลยหุ่นเราอร่อยสูรีดู
โอ้ย เขาบอกอีหยัง
เยี่ยมยุ่งเลยนะ อืม
ว่าอิ่มได้ไหนกินอยู่เบิดมือ จำไม่กินเลยกับมี่เอาไปให้
ให้หนังไป
ไม่รู้
มาไปเคยมาไหนไปซิม
นี่
โอ้ย
เบิดซ้ำนี้
ก็ตัวใหญ่ครับแก
มันบ่มีบ่เฮือนมันสิมี
เอาจานมากก็ได้
เอานั่นแหละเอาถ้วยนั่นแหละ
อุ้ย
ถ้วยด้วยกันละมั้ง ใช่เลย
ที่พอนุซีถั่วนี่เห็นนายนุซีถั่วไง
ก็มาสมเจ้าของอันละ
บ่มันมีไปเดียวได้บ่เฮือนมันเหลือซ้ำนั้น
สมฐานะอันละ สมหน้าสมตาสมน้ำสมเนื้อ มาเร็วๆมานั่งข้างนี้นวด ซุปบักมีอ้อนซุปน้ำ
ซุปบักมี
มาเอาสอนมามา
ไปเกาหลีล่าสุดก็ยังหนาวเนาะให้ยังเนาะถ้าเป็นยางห่างยังว่าก่อนต้องกลับไหม
เออนะวันนั้น
หนาวแบบจะตายด้วย
เกาหลีใช่ไหม เขาไปยางห่างเอียจนเขายางบ่ได้
อันที่ว่าอยู่อันระเบียงอะไรนั่น
จนฉันศูนย์ฉันอยากขอตลาดนั้นเสื้อผ้าเพราะว่า ร้านเสื้อผ้ามันมีแอร์อุ่น
เมื่อเราอยากเขาร้านอย่างว่า
น่าจะสูงกระบอกได้
กุชชี่ด้วย
รองเท้ากุชชี่มันไม่มี
เป็นน้ำหาเก็บกุชชี่อะไรสั่งมันบ่ ได้อยู่สนามบินบ่
พี่น้องแกงกีเล็ก ตัวแบบใหญ่เลยอ่ะตอนนี้ครับ พี่มึง
อืม
ได้อยู่เนาะ
อืม
พี่น้องแกงขี้เหล็ก ยั่วๆจ้าจะเคยกินบ่แกงผักขี้เหล็กใส่ผักชีลาว
อันนี้อ้วนไม่ซื้อมา ต้องซื้อข้าวอ้วนมาหน่อย
บ่หิว อิ่มพะนะ
กินแล้วเจอ เราเป็นเสียใจคนชวนมา เมียพยาบาล
เมียพยาบาล ทุ่มทุนสั่งเด้อคุณแม่คุณแม่อย่าลืมเด้อบัตรห่องพะนะพี่น้องมันก็ยังเต้นแห้งอยู่จริงๆเนี่ยมันก็น้ำหนักขานะหูใจอยู่แบบเฮ็ดเยอะเยอะเยอะเอาสิแม่
เรื่องนักยก
พาน้องนาริตาออกกำลังกายพี่น้อง เอาเห็นสีซื้อแบบว่า
ซุปหน่อไม้
คือจังแบบเขาเฮ็ดแห้งแต่ว่าจริงๆเขาบ่ได้เฮ็ดแห้งพี่น้อง
คนผู้ไทย เอิ้นซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ บ้านยายนวลบ่ แกงเป๊ะบ่แกงหน่อไม้ หน่อไม้เนี่ยเพิ่นว่าเอาไปแกงได้เด้เป็นหน่อไม้หวานว่าซั่น
เก็บฟันไม่พูดไหมไม่บ่เห็นฟันมันอยู่ในเหงือกไหมฟันอย่าง
มันพูด
อันนี้มกปลาพี่น้อง กับหน่อไม้เอาให้เพิ่นเบิ่งนะ มกปลาหน่อไม้
อืม
อาหารอีสานพื้นบ้านพี่น้องปองปลา
ปองได้แล้วมากู ไม่เห็นมันถึงเลย
เอาออกมามากมันเสียงดัง
พานไปเรียนมาบ่ได้เรียน เรียนอีก
แล้วลงน้ำด้วย ต้มนั่น เรื่องปุ่นที่แม่นนะ
ปูนซีเมนต์กับน้ำ
บ่มี
จะเรียนมาหาเจ้านั่นแหละ
นั่งลง
กินแกงเห็ดเผาะจากผู้จัดการยุยนี้ด้วยชาแนลขอบคุณหลายๆ
บ่เห็นหน้าเห็นตาเบิดมื้อ
ไปหาเห็ดเบิดมือพี่น้อง ได้เห็ดเผาะมาตอนนี้ไปเก็บเห็ดปวกมื้ออื่นถ้ากินเห็ดปวกบัดนี้ บุญปากแม่ม่าน เพิ่นว่า ให้พรแม่ในลูกเพิ่นมาลูบท้องข่อยพี่น้อง ไอ้ยุ้ย ให้พรแม่ในลูกให้แม่ได้หลายๆว่าซั่น
เป็นนั่นบ่
เห็ด เพิ่นเลยว่าให้ได้หลายๆเด้อ
ให้ไปยังม่วงเขาไปแล้วบ่
ไปแล้วไปไต่เอา
ไปแล้วไปไต่เอา
อย่าไปต้องเต็มไป
ก็ไปบ่ได้ดอก
บ่เคยไป มันตาย้านให้เดะ
ก็ต้องใส่เสื้อผ้าดีๆเด้เพราะว่ายุงมันหลายแมงไม้หลายยามมื้อแลงน่ะ
พ่อสี่อย่างไม่ของ
เพิ่นแฮ่งอั่นว่าแต่ถูกอิหยัง
ฉันเคยไปกินที่ไหนข้างเกียวปลาบุปลากระดง เรื่อน
บูอยู่แต่มันคนละ
ปลาคนละปลาเด้อกับฟินแลนด์กับปลาบ้านเฮา
อากาศเดะ
ท่านไปอายุ
ไปดิล่ะ
ไปเข้าไปแล้ว
ว่าเราจะไปกลางเว้นดีกว่าเข้าไปแต่ดึกตี 4เข้าไปบ่
เหี่ยว
ตี 4 ตี 5ไปบ่
ตอนนี้พัดไปเพราะเขาบ้านเอื่อนนะเขาบ้านช่วง
ก็บอกคือปลาเขาไปเขาอย่างเขาบ่เห็นไงเข้าใจบ่ ก็จะเหมือนว่าจะส่วน
อยากไปบนหลักพาเขาช่วงกันเขาบ้านช่วง
คือว่าอายุมันยันไปแล้วมัน
บ่มีเห็ด
ไปเสียเที่ยวเราบ่มีเห็นสินะ แต่ว่าอย่างผู้ใหญ่บ้านไปเสียเที่ยว
แต่ว่าไปได้เห็นมาตลอดเนี่ย นายไปเห็นว่าไปนั่นไงได้
แล้วก็อีกอย่าง
ได้ก็ว่าได้ก็เบิดมื้อเดะจั่งได้พยาบาล
พวกนี้คือเขาไปทั้งวันนะเธออยู่กับเขาได้ไหมทั้งวัน
ไม่เรากลับมาก่อนได้ไงเรามีรถไง เพื่อนก็บอกว่าถ้าไปกับก็กลับมาก่อนแล้วถ้าเกิดเหนื่อยก็กลับมาก่อนเรามีรถอยู่ไง
หลงป่าก็มีได้ซุ่มนั่น จนไห้หลงป่าจนไห้ป่าหาเห็ด เจ้าหน้าที่ล่ะ
แปด
เป็นหอบสิบจ้ะ มายั่วอีกกันน่ะยังไงนี่ไม่เมา
ว่ามีน้ำยัง
ยังไม่มีนั่นน่ะมีแล้วนั่นนั่น สิบ่ละพี่น้อง อันใหญ่ๆนี่บ่เฒ่าเด้อนี่
มันเราก็เกิดเนาะ
บ่เฒ่าเด้อ
เห็ดมันเราก็เกิด
แม่กูบอยไหนปะ
ข้างล่างนั่นแล้วตีนเจ้านั่น
มาแม่นวด
หมาซึ่งตุ๊กตาเนาะเดี๋ยว
โอ้กินก่อนเอา ไปเลย
หนูท่าเก็บศพ
เรียบร้อยแล้วนี่
มุมมับมุมมับมับเขาเดี๋ยวโอ้โห
มาบอกหิวมานั่งแน่บางหนามันอยากมันมาขอกิน เนี่ย
นั่งลง นั่งลงครับ
เอาดาวให้ดูหน่อยเร็ว ดาวให้เบิ่งเนี่ย
งับดอกงับ
บางหิวดาวตุ๊กตามันนี่ ดาวงามงามงามดาวตุ๊กตา
มันดอกอีหลีเด้อเด้อเรา
มันหามเกี่ยวคือพอมัน
เอา
ก็สงสัยมันเต้นนั่นใส่เพลงกันงับดอกงับบ่จาก
ต้องมีทาหมาเราเลยนะในเพลง
ฝนตก
หืม
ผ้า ตาก็สามหมื่นกับบ่แห่งนี้เชียว มึงว่านี่เปียกมัดส่งในฉันน่ะ
อับแอร์ล่ะ
ฉันได้ใส่ส่งในพระเท่าอ๋อเมื่อนี้
<laughs> เอาเธอก็ไปล้างกางเกงในฉันมาใส่
ส่งในคนทอง
ส่วนในก้นท้องแม่บ่ตัวใหญ่นั่น
มีส่งในใส่เนาะสัวเฮ้ย
พี่บอก
เฮ้ยหามตีเสียอยู่ดิมีส่งในใส่เนาะแฟนคลับ
อันนี้คือเรื่องจริงแบบว่า
ยืมเงินใส่ตลอดดิ
เวลานั่งว่ามีกางเกงในใส่นั่งก็หยิบกางเกงในข่อยเพราะว่ายังดีคือว่ากางเกงในข่อยเนาะอันนี้บ่แม่นเรื่องน่าเกลียดเด้อพี่น้องมันก็เป็นเรื่องที่
เป็นเกงในยืด
กับคนในครอบครัวเนาะ เขาสิมักใส่กางเกงที่มันเป็นกางเกงขาสั้นน่ะกางเกงในขาสั้นน่ะที่มันเป็นสเตย์ผู้หญิงอะนะพี่น้อง เป็นสเตย์ผู้หญิงแล้วเป็นยืดน่ะ แล้วช่วงนี้ก็หาซื้อแบบว่ากางเกงที่มันยืดแล้วก็มันใส่ได้เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นดากใหญ่พี่น้อง
มีผ้ากินเขา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นดากใหญ่เพิ่นก็
มีผ้ากินเขากับพ่อ
เออ
มันก็ใส่น้ำข่อยได้เพราะว่าเขาซื้อแบบเป็นผ้ายืดเป็นกางเกงขาสั้นเป็นขายืดอะนะ มันย่ามกางเกงในเพิ่นอันตากบ่แห้งหรือว่า บ่ทันได้ซักจังซี่มันก็ไปเอาลักของข่อยมาใส่พี่น้อง ใส่นำกันได้เสย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงแบบ กางเกงชั้นในเป็นขาสั้นมีขานะพี่น้องมักใส่แบบมีขาบ่มักใส่แบบจังซี่นะ มันสิเป็นห้อยเป็นหองน้ำขาเฮานะพี่น้องเข้าใจบ่
อืม
มันสิเป็นกันเป็นหองก็ได้บ่ชอบ
อืม อืม
เทิงสิกินข้าวเทิงสิป้อนข้าวหมาบัดโอ๊ย
มันบ่ทันกินก็ญ้อนมันมาบ่น
คือบ่อันให้มันกินปกติให้มันกินเวลาใด
6 โมง
6 โมง
ลืมมันบ่พากันหลง
ลืมข่าวคาราตัดคลิป
ตั้งให้กินข้าว
พากันไปถ่ายคลิป
น้ำไหนมาหยอดตามไม่ได้ด้วย
เอาหิวแล้ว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 ไปกินลูกไปกินหิวแล้วหิวแล้วโมโหแล้ว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่ล่ะ อย่าหาว่าแม่ม่านกินอ่างเด้อเมื่อแมงเมาแมงเมาแมงเมาคนที่ตก โอเคพี่น้องค่ะขอบคุณ แกงเฮ็ดพอจากนิลุยชาแนลนะคะแล้วก็พ่อเซียวต่อมเด้อพี่น้องเด้อ ก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้องขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอลอย่าลืมกดดาวให้คุณแม่น้องนาริตะด้วยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ